สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับมาพบกับวัตถุมงคลของเหรียญหลวงพ่อเงินออกวัดท้ายน้ำโอ้โหรูปแบบเหรียญเนี่ยคล้ายเหรียญจอบใจใช่ไหมครับ ก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์ของหลวงพ่อเงินนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นโอ้โหรูปช้างต่างๆเดี๋ยวขอดูนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดหน่อยนะครับนี่มาดูกันข้างหลังเป็นอะไร ข้างหลังอ๋อข้างหลังเป็นรูปอักขระเลขยันต์นะครับโอ้โหหมายเลข44องค์นี้นี่ครับเป็นเนื้อนวะโลหะกล่องก็เป็นเหรียญจอบรุ่นสร้างอุโบสถนะครับชื่อรุ่นนะเหรียญจอบรุ่นสร้างอุโบสถนะครับนี่วัดท้ายน้ำนะบูรณะอุโบสถเป็นช้างนะครับนี่ด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นอันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับนวะหน้ากากเงินนะสวยนะอีกเหรียญก็จะเป็นนวะหน้ากากเพนโอ้โหอันนี้ก็สวยครับเป็นนวะหน้ากากเพนนี่สองข้างนี่จะเป็นลายไทยนะครับลายไทยนะครับนี่ต่อไปครับก็จะเป็นนวะเหมือนกันครับนวะลงยาจีวรพื้นขาวครับนี่โอ้โหสวยทุกเหรียญเลยนะครับเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งเหรียญรุ่นอีกหนึ่งที่น่าสะสมบูชานะครับก็ฝากติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันครับมีไลฟ์สดราคาแบ่งปันมากมายเริ่มต้น100 บาทนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ